เก้า
Rocket Man Rocket Man พ่อมึงตาย Rocket Man แม่มึงตาย Rocket Man พ่อมึงเธอไอ้ตาย Rocket Man
มันเข้าคลิปนะเนี่ย
เอาเหรอ
ไม่เป็นไรตัดเสียงออก
ไอ้เหี้ยโอ้ชิบหายแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรตัดเสียงออกได้
เออเหี้ย เอ้ยเอาเอ้ยอย่าลบเสียงออกนะเว้ย
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวอัดเอาไว้
ไม่เป็นไร เฮ้ยอย่าลบเลยมันเป็นเพลงเปิดฉากของพวกเราเว้ย
เออเดี๋ยวเอาไว้ถ่ายคลิป
Rocket Man แม่มึงตาย Rocket Man พ่อมึงตาย Rocket Man แม่มึงตาย Rocket Man พ่อมึงตาย
เก้า ดูแม่แท้ๆ
ไม่อยากจะแฟบ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆจะถ่ายฉากอันเนี่ยฉากใต้น้ำ ว่าน้ำสวยมาก
อึบอึบกันใต้น้ำเหรอ
เคยดูเปล่า
อะไรเนี่ยใครมาจึกจึกเนี่ย โอ้มีคนโทรมา
ไปเปล่า
แป๊บนึงนะ